ต้องสุดยามสู้ เสือต่อเสือมาประประทังเคียวจะขบเคี้ยวเข็นฆ่า ลวดลายที่เนื้อเสือเคียงฟ้า ไม่เชื่อเข้ามา ลองดู นี่แม่กูแก่ แสนแก่ มึงยังคิดรังแก แม่กู
ว่าดูสิดู ประทะรุ่นเด็ก โธ่เอ๋ยพระเอก หน้าอ่อน
เขามาสิว่าไอ้วีรทัศน์
ฟังเสียงแม่แม่ เขากล่าววอน มึง จงสอนนักสู้ พระเอกเคียงฟ้า พาฝน พระเอกเคียงฟ้า พาฝน นี่หรือ เด็ก กูจะสู้เด็กไม่ได้ก็คราวนี้แหละ พระเอกเพียงฟ้าพาฝน ไม่ใช่เด็ก เมืองชนบ่งชี้ มาเจอพี่เจ
ไอ้วีรทัศน์
ใช่จูจี้ วันนี้ลองดีท้าสู้ วันนี้ลองดีท้าสู้ ก็แม่มึงแก่น่ะเสือกเข้ามาใกล้ จึงยื่นความตาย เป็นประต
เขามาสิว่า
ู เอาละวะ เต็มที่เลยหนู
เขามาสิว่าไอ้วีรทัศน์
ไอ้บัสซบ
โอ้ย มึงจับตัวกูได้ ทำไมมึงไม่ฆ่ากูเล่า
อย่าเก่งจริงแต่ปาก ด้วยการนี้ พวกมึง เป็นแค่คนขอทาน คิดจะสู้กับกู องค์ราชบุตรวีรทัศน์ การที่กูจะฆ่ามึง ง่ายไป กูไม่ฆ่ามึงดอก แต่กูจะจับตัวมึงขึ้นเฝ้าสมเด็จบิดากู มึงจะได้รู้ ว่าสมเด็จบิดากู จะพิพากษาโทษมึงเช่นไร
ยังไงวันนี้ก็แล้วแต่ กูไอ้บุญทิ้งจะไม่ไปกับมึงไอ้วีรทัศน์
เอาเถอะน้องนาย อายุยังน้อย พี่นะมันสามสิบแล้ว ตั้งคณะมาลัย เอาพี่ไปจุดธูปด้วย ไป พี่ตั้งกำนนได้นะ
ถวายพระพรสมเด็จพระเชษฐาด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิด ข้าพเจ้าขอบใจ ที่ท่านเอง ยังจะรักภักดีต่อข้าเสมอมา
ไป ด้วยพระเจ้ารงอมรเทพ พร้อมด้วยสมเด็จ บิดา กระทั่งสมเด็จมารดา
มีอะไรเหรอลูกวีรทัศน์
เกล้าหม่อมชั้นวีรทัศน์ นำตัวผู้ไม่หวังดีขึ้นเฝ้า คิดก่อการอุกฉกาจ เกล้าหม่อมชั้น จึงตับตัวมาให้สมเด็จพระบิดา พร้อมกระทั่งพระเจ้ารุง พิพากษาโทษด้วยพระที่เจ้าค่ะ
เจ้าเดียทัศน์ ด้วยการนี้ เรื่องราวทั้งหมด ถ้าให้ข้าพเจ้าท่านลุง
ทิ้งด้วย
ตัดสินความ ก็เห็นทีจะไม่ถูกต้องและไม่เหมาะสม ท่านพระเจ้าไพฑูรย์
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าองค์กษัตริย์ อมรเทพ ต้องการอยากจะท่านแม่ทัพไพฑูรย์ ช่วยตัดสินความครั้งนี้ด้วยเถิด
พระเจ้าค่ะ พ่อหนุ่มน้อย เจ้าก่อการร้าย มีโทษอุกฤษนัก คิดจะทำร้ายพระวรกาย เชื้อกุสุมารชาติ มันมีโทษถึงประหารชีวิต ไหน เราขอมองหน้าหน่อยสิ ว่าเจ้าน่ะมันลูกเต้าเราใครกัน ลั่นทม ผมมอง พินิจ พิจารณา เมื่อเห็นใบหน้า พ่อหนุ่ม กระสับกระส่าย เมื่อไฟ มาสุม หัวใจร้อนรุ่ม เร่งเรา คิดถึงลันทม แม่เนื้อทอง โทนวลน้อง เคยกก หรือเด็กคนนี้ เป็นเลือดในอก เราสุด หยิบยก ร้อนอาว ให้ปวดอุรา เหมือนฟ้าถล่ม ช่างเหมือนลันทม เมียเรา ไม่มีอะไรจ้ะ
ผมต้อง หยุดกึก นึกสังเกต คงมีสาเหตุปัญหา เมื่อเห็นเขามองจ้องมา แล้วยังทำตาง เศร้าๆเห็นเขาสนองสองตาแล เสมือน มีแง่ บังเงา
สมเด็จบิดา ทรงพระกันแสงด้วยสาเหตุอันใดก็เล่า
เออ ไม่มีอะไรหรอกลูก ขอเดชะทรงได้โปรด การในครั้งนี้ มันเป็น เหตุการณ์ที่ใหญ่นะ เกล้ากระหม่อมไพฑูรย์ไม่สามารถที่จะตัดสินความได้ ขอเชิญพระองค์ท่านอมรเทพ ไปตุลาการตัดสินความเอกเถิดพระเจ้าค่ะ
หากเรื่องราวทั้งหมดเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าองค์กษัตริย์อมรเทพ ก็คงต้องตัดสินความ ผิด ก็ต้องเอาไปตามผิด ถูก ก็ต้องเอาไปตามถูก ท่านแม่ทัพไพฑูรย์ รีบเร่งหยิบให้แสง ตัดคอไอเด็กที่เอาบุญทิ้ง ต่อหน้าข้าพเจ้ากษัตริย์อมรเทพ
พระองค์ท่าน
ไม่นะ
ถูกแล้วพระเจ้าค่ะสมเด็จบิดา
แม่ช่วยมันทิ้งด้วย
กดหัวมันทิ้งเสีย
มาสิ้นเสียง รับสั่ง มาละสุดจะยัง ใจอยู่ เขายื่นความตาย ให้ทุกประตู สงสารไอ้หนูน้องนาย ดูหรือพระเอก เมืองเพชร ต้องมาถูกเด็ด ละชีพแล้ว ให้แสนสงสารน้องแก้ว เจ้ามาสิ้นแวววอดวาย ว่าเรานี่หรือ คือเพชฌฆาต ที่ต้อง ประหัต ประหาร พอด้วยคำสั่ง ตุลาการ ผมต้องยืนวันใจไหว แล้วจับดาบ หมายจะเชือด
ไม่นะ
ไพฑูรย์จับดาบ หมายจะเชือดหรือจะเป็นสายเลือด ละละทม มาละสุดขัดขืน
แม่ช่วยมันทิ้งด้วย
คืนคม มันเป็นอารมณ์ โหดร้าย เงื้อดาบพิฆาต แล้วหมายจะฆ่า
อย่านะ
เงื้อดาบพิฆาตหมายจะฆ่า ภายในรา หนักอึ้ง เหมือนใครมาฉุด มือดึง เหมือนใคร มาฉุด มือดึง ให้สุดจะข้าง เขาได้ พรกมลวอนวาว ขอข่าววอ เลิกเธอ เล่นต่อ มันตาย กราบลามิตรรักแฟนผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด จำใจงดใจ ลิเกเสียที
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หมดเวลาจำต้องลาน้องพี่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
เชื่อ
เวลาหมดหมดเวลากราบลามิตรรักแฟนผู้ชมไม่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าหวังว่าจะได้มาพบกันอีกนะครับ